ReBRAIN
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 สวัสดีครับ ชื่อชาวลิต ศรีวรมนะครับ ชื่อเล่นชื่อพี่โมครับ ตอนนี้ปัจจุบันอายุ 43 ปีครับ ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีเริ่มต้นเลยคือมีอาการจะปวดเบ้าตานะครับ แล้วก็จะปวดช่วงท้ายทอย แต่ก็ไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรมากครับ เพราะว่ากินยานอนพักก็หาย ก็ปล่อยกลับมาปล่อยปมาเรื่อยๆครับ จนเมื่อวัน ที่ไปทำบุญกับครอบครัวครับ ก็มีอาการหน้ามืดบ้านหมุน แต่ก็ยังนั่งพักก็หายก็เดินได้เป็นปกติ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนตอนเย็นนะครับ ก็ไปกินข้าวกับครอบครัวก็เริ่มมีอาการหนักขึ้น หลังจากนั้นกลับมานอนพักตื่นเช้ามานี่เวียนหัวหนักเลยครับ อาเจียน 3-4 รอบ สรุปก็คือต้องไปแอดมิดโรงพยาบาล วัดความดันได้ 240 หมอสั่งให้เข้า ICU ทันทีเลยครับ รอบแรกนอนโรงพยาบาลก่อนนะครับใน1คืนก็ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ แต่ความดันก็ยังสูงอยู่ หมอให้กลับมาพักรักษาตัวที่บ้าน มาอยู่ที่บ้านได้2วันก็เริ่มสังเกตตัวเองว่ามันดีดนิ้วไม่ได้ มันเดินแขนขาอ่อนแรงลง แต่ก็ยังฝืนจะไปทำงาน ก็พอไปถึงที่ทำงานเสร็จปุ๊บเฉียบพลันเลยครับทีนี้ ขายกไม่ขึ้น ยกแขนไม่ขึ้น ก็ให้แฟนพาไปส่งโรงพยาบาล ก็หมอก็เข้าไปทำ MRI CT สแกนก็พบว่าเป็นเส้นเลือดตีบ ก็อ่อนแรงซีกขวาครับ ขยับไม่ได้กระดิกนิ้วไม่ได้เลยครับ ตอนนั้นใจก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากครับ คิดว่าเดี๋ยวก็หาย คุณหมอก็ให้กินยาลดความดันปกติครับ พักผ่อนนอนอยู่โรงพยาบาลอีก 4 วัน ก่อนออกจากโรงพยาบาลจะมีนักกายภาพประจำโรงพยาบาลนะครับ ก็มาแนะนำให้เรากายภาพเบื้องต้นเรื่องการฟื้นฟู ก็แนะนำเรื่อง Golden Period นะครับ หลังจากนั้นมาผมก็คิดอยู่ในใจว่าถ้าออกจากโรงพยาบาลมาจะหาข้อมูลเรื่องนี้ครับผม เริ่มแรกเลยคือตัวผมเนี่ยอยากจะเดินให้ได้ปกติ ไม่อยากจะเดินขาปัดขาลากขาเสีย ก็เริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวเรื่องทำกายภาพบำบัด เพื่อที่ว่าเราจะได้กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ให้มากที่สุดนะครับ ก็ search จาก Google ครับผม search ว่า เส้นเลือดสมองตีบกายภาพบำบัดก็คือได้เจอหมอโจ้ในการทำคลิปนะก็ดูแนะนำเรื่องการฝึกต่างๆ เริ่มต้นเลยคือผมทำตามคลิปก่อน คลิปแรกที่ดูคือฝึกยืนเราจะยืนยังไงก้าวขายังไงนะครับหมอโจ้แนะนำคลิปให้เราทำตามได้โดยที่ว่าเข้าใจง่ายเป็น step ไปก็นำกลับมาปรับใช้กับเรา ผมดูคลิป ReBRAIN ฝึกเองเนี่ยประมาณอยู่เกือบ2อาทิตย์ครับหลังจากนั้นก็ร่างกายดีขึ้นครับร่างกายตอบสนองดีขึ้นก็เลยตัดสินใจคุยกับทางบ้านให้ทาง ReBRAIN เข้ามาประเมินอาการเบื้องต้น เราจะได้ไปถูกทางครับ วันแรกนะครับน้องๆก็เข้ามาทีมงานนะครับเข้ามาประเมินอาการเบื้องต้นว่าตัวผมเนี่ยอ่อนแรงตรงไหนกล้ามเนื้อมัดไหนก็จะได้แนะนำเรื่องการรักษาต่อไปครับ คือเริ่มแรกเลยเนี่ยของผมเนี่ยมันจะอ่อนแรงข้างขวาแขนยกได้ก็ยังยกได้ไม่นานนะครับทางReBRAINมาก็สอนให้เรายกแขนได้ยกขาได้ก็สอนให้เราออกกำลังกายครับใช้กล้ามเนื้อที่ถูกต้องในการที่เราจะลุกนั่งเราควร จะลุกนั่งแบบไหนในการที่เราจะยกขาในการที่เราจะวิ่งในการที่เราจะกระดกข้อเท้าเราจะต้องใช้กล้ามเนื้อมัดไหนโฟกัสกล้ามเนื้อให้ถูกต้องเพื่อการเคลื่อนไหวที่มันถูกต้อง
เราต้องรู้ว่าแต่ละท่าต้องโฟกัสมัดไหน ที่พี่โมออกเองมีงงบ้างไหมว่าต้องออกมัดไหน มีท่าไหนที่ออกเองแล้วงง มีปะ
มีบ้างครับ
มีท่าไหนบ้างคะ
คือสอนให้เราใช้สมองคิดก่อนนะครับให้เราใช้สมองคิดนำเพราะว่าสมองมันจะจำในการที่ว่าเราจะบังคับกล้ามเนื้อที่เราอ่อนแรงที่เราสูญเสียไปครับแล้วทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาใช้งานได้ปกติมากที่สุดครับ
ขวา ตามมา ฮึบเก่งมากลง สุดยอด
ทางทีมงานReBRAIN เวลามาฝึกเนี่ยประทับใจทีมงานทุกคนนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับคนไข้จะไม่รู้สึกกดดันใส่ใจคนไข้ให้กำลังใจดีครับให้เราได้สู้กับโรคนี้ได้อย่างถูกต้องครับ
บริหารกล้ามเนื้อก้นเป็นสำคัญมาก เพราะว่าก้นเป็นกล้ามเนื้อสำคัญในการทำหน้าที่ยืนเดิน เพราะฉะนั้นค่ะกล้ามเนื้อก้นต้องแข็งแรงมากกว่าทั้งหมด เราจะปรับการบ้านยังไงต่อนะ ต้องเน้นโฟกัสเรื่องอะไร แค่นี้ค่ะ พอแล้วไม่ต้องมีเยอะ เพราะว่าพี่โมเก่งแล้ว
รู้สึกมีความสุขมากขึ้นครับแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจมากขึ้นครับ
หันมายิ้ม
ไปย่อ ลงย่อ ฮึบ โอเค 1 2
ก็ขอให้ทุกคนอย่าท้อแท้ครับ ครอบครัวเนี่ยสำคัญนะครับกำลังใจสำคัญนะครับแล้วก็ขยันฝึกฝนครับอย่างตัวผมเองก็คือจะฝึกตลอดครับจะออกกำลังตลอดจนมาถึงวันนี้ได้ครับ